พร้อมหรือยัง
ทำอะไรวันนี้
วันนี้เราจะมากดเลมอนเนดตามสัญญา กับใครเหรอ
อืม
<laughs>
เออ ก็คือกูก็สัญญาว่าจะกดแหละแต่สัปดาห์ที่แล้วไม่ว่าง
จริงๆได้น้องมาแล้ว แต่ว่าเออ
อ่ะ
วันนี้จะทำคอนเทนต์กดเลมอนเนดไง
ไปนำทางกูไป
นี่เลมอนเนด
กีตาร์หรือเบสวะเนี่ย
นั่นน่ะสิ
เออ อันนี้ไม่มี
มีสายด้วยนะ ดูดูเขาดีด
เออ ไม่เหมือนคนแถวนี้
<laughs> กดเข้าไปเลย
ไม่ สักเล็กสักน้อย
เห็นเศษไปได้
เห็นเศษไปได้ เราจะมาปล่อยโชคชั่ว <laughs> ในที่นี้ อื้อหือ กูกูปล่อยโชคแล้วใช่ไหม
เล็ก <laughs> ปล่อยโชคแล้ว อันนี้อาจจะเป็นออเดิร์ฟ
อืม
เรียกน้ำจิ้ม เรียกน้ำย่อย เรียกน้ำจิ้ม เรียกทำไมน้ำจิ้ม
เอ้ย ไม่เอา ไม่ได้เลมอนเนดก็ขอคนอื่นนะ
ใคร
ใครก็ได้ที่ไม่ใช่ดาร์กโกโก้ <laughs> มีคนบอกว่าฉันบูลลี่ดาร์กโกโก้ ก็แหมมึงก็ดูคนนั้นสิ ถึงแม้จะอยากได้ Ancient มากแค่ไหนก็ตาม แต่ Ancient มีตั้งสี่คน
<laughs>
มึงออกคนเดียวกับกู น้อง
เขาเลือกแล้ว
อ้าว วันนี้ วันนี้น่าจะไม่ใช่วันของกู มึงดูดวงกูหรือยัง
ยังไม่ได้ดูดวงเลยค่ะ วันนี้เป็นวันหยุดของดวงหรือเปล่า <laughs>
พรุ่งนี้วันพระใหญ่นะฮะ
โอ้โห ไปทำบุญไหม
โอ้
อ้าว
สวัสดีค่ะ จะได้อัพไม่ดาว
เลมอนเนด
ทุกคนหัดเลียนแบบครีมโรได้ไหม
<laughs>
อ้า โอเค
ครีมโลก็คือไปดูนะทุกคนออกรัวๆ
เออ
ลูกรักแอดแอลนะจ๊ะ
เออ
น้องครีมโลเนี่ย
สุดๆ มาทั้งตัวและสกิน
ไม่เหมือนแคป ลูกชัง
ลูกชังน่าจะเล่นมัน
<laughs> อุ้ยเลเจนด์
เธอเป็นใคร และน่าจะเลมอนเนดแล้วล่ะ ดู ดูจากคัตซีน มา ให้โชว์ ทำไมค่าปิกไว้ล่ะครับ
<laughs>
ทำไมไม่เอามันมาเดท โอ้ย
เย
น้อง้ไม่มีเสียงพูดเหรอ
เออว่ะ ทำไมเขาไม่พูดวะ ทุกคน
ไปดูมันดิ
นี่ไง
เพลงของฉันก็คือตัวฉัน อยากทำเพลงที่จริงใจกับตัวเอง
เพลงที่จริงใจอย่างนั้นเหรอ
สวัสดีคุกกี้ร็อกสตาร์จะเป็นแฟนตัวยงเธอเลยนะ
โอ้ เป็นแฟนคลับแล้วเนี่ย
พูดดิเฮ้ยลุง ตอบ ตอบลุงตอบ พอได้ลองพายเรือเล่นเพียงลำพังในท้องทะเลอันกว้างใหญ่ก็มีหลายครั้งที่รู้สึกเปล่าเปลี่ยว
โอ้ย ไปพายเรือคนเดียวสินะ
ตอบดิลุง ตอบ
ไม่คุยกับแฟนคลับเหรอเนี่ย
ไอ้ลุง <laughs> นี่มึง
แฟนคลับคุยด้วยนะลุง
ลุงมันช็อตหรือว่าเน็ตกูเน่าเนี่ย ลุงบอกว่า ฉันไม่มีอะไรจะพูด อ่า
ฮ่าฮ่าฮ่าร็อกสปิริตที่ก้องกังวานเหนือท้องทะเลงั้นเหรอ เท่ดีแฮะ
อ้าวพวกมึงคุยเรื่องเดียวกันใช่ไหม
นั่นน่ะสิ ไว้ออกทะเลด้วยกันสักครั้งเป็นไง
มันจะดีนะคะ
เรือนี่สามารถซ้อนสองได้ไหมคะ แล้วทำไลฟ์เล็กๆของพวกเราบนเกลียวคลื่นแห่งทะเลโซดา
เดี๋ยวนางจะเป็นข่าวดราม่านี่เขาไปอยู่กับล็อกไอ้ซุปเปอร์สตาร์ของเราได้ยังไงอะ <laughs> ว้าวต้องสนุกมากแน่เลยอะ ฮึบ
คุกกี้แม็กเลมอนเนดเห็นว่ามีเรื่องวุ่นๆกับแฟนคลับนี่ โอ
เนี่ย้
เมื่อกี้ฉันก็มาเพิ่งมีเรื่องกับแฟนคลับมาเหมือนกัน
คือว่า <laughs> มินนี่มินนี่
<laughs> มินนี่
Oh dear. อุ๊ยตายแล้ว เออไม่เออไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอกนะ
แม้จะทำว่าไม่เป็นไรทุกครั้ง แต่ก็ต้องมีเจ็บบ้างไม่ใช่เหรอ
อ้าวทะเลาะวิวาทเลย เขารีบี
อาจจะมีแบบว่าบนเวทีจะมีแฟนคลับที่โยนของใส่ศิลปินอยู่
เจอเจคารี่โยนเออ <laughs> โยนโยนไม้อัดหัวแม่งเลย
โยนกลับ ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ต้องมีคุกกี้ที่เกลียดฉันโดยไร้เหตุผลเหมือนกันนะนะ อย่าไปใส่ใจนักเลย
เออไปเอากีตาร์ทุบมันก็บุญแล้ว <laughs> ขอบใจ <laughs> การแสดงครั้งนี้ก็ไม่ก็เท่เหมือนเดิมเลยนะ เธอก็เหมือนกัน
มินนี่
<laughs> ไว้เชิญฉันไปที่ห้องทำงานสักวันได้ไหม เชิญฉันไปที่ห้องทำงาน ไอสัตว์คิดดีไม่ได้เลย <laughs> ไม่ได้เจอคุกกี้มือเบสอ้าว
มือเบสอย่างนั้นเหรอ
เป็นเบสหรอกเหรอเนี่ยตารางงานเธอยุ่งนี่มีเวลามาเหรอ ก็จะได้เจอเพื่อนเก่าน่ะถึงไม่ว่างก็ต้องหาเวลาให้ได้ก็ได้
คืองี้เว้ยนัดเพื่อนแบบอุ้ยไปกรุงเทพแล้วที่เราแบบเจอกันหน่อยนะเพื่อนที่กรุงเทพอะไรเงี้ยเพื่อนบอกว่าเออได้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 
เออ
มันอยู่โคราชไง
เออ
เออแล้วมันก็บอกว่าเออเดี๋ยวกูนั่งรถไปหาแม่งพอถึงวันนัดไปมึงค่ารถตู้แพง
<laughs>
<laughs> เออไม่ต้องมาอะไรเงี้ย
อ่ะเราข้ามฟากไปฝั่งนั้นกันเถอะนะ เก่งมาก เจ้าหญิง
<laughs> มีใครอีกมินนี่มินนี่มา
มินนี่ไหนๆก็อยู่กับเรามานานแล้ว
เออมินนี่มา
มินนี่หนูเล่นไหมลูก
น้องแม่งยืนบิดอย่างเดียว เชี่ยมันร้องอะไรนะเจ๊เจ้าสุดจริง
จุดจับต้นจิกดิโจเนี่ย
กูชอบมาก
ทุกคนเคยดูไหม
เออเนี่ยบอกเลยว่าบอกอายุว่ากูมากคือช่องไอ้มิกกี้เมาส์ก็คือมาช่องเจ็ดตอนเช้านะฮะ
ใช่
เพราะช่องเก้าก็จะเป็นอนิเมะญี่ปุ่น <laughs> ส่วนใหญ่ เปิดช่องเก้าไปดูเซเซย่าต่อ
ไปเล่นบอล เล่นบอลอ้าวเจ้าชาย
ไหน เจ้าชาย
เจ้าชายไปเล่นน้ำ
โอ้โหไม่จมได้ไงวะ
โอ้ย อย่าบูบี้เขาค่ะ ใครเป็นเจ้านาย ใครเป็นเจ้านาย
ใครเป็นกรรมการ
เออ
มึงเอาใครไปเป็นกรรมการนะนะ
เอาคนอื่นมาเป็นกรรมการสิ โอ้โห ใครจะกล้าโกงวะเนี่ย ส่งบอลมาเลยมินนี่
ส่งมาเลย
ส่งบอลมาสิ อย่าบูแต่โบกมือให้ฉัน
ตบตบสิตบเสิร์ฟสิโว้ย นี่เขาเป็นแฟนกันด้วย
อ๋อเหรอ
กูว่าน่าจะได้เลิกกันวันนี้แหละ
นักกีฬา นักกีฬาอย่าบ่นแต่ทักทายกัน ส่งบอลกันสักที
มันจะหมดเวลาแข่งได้ชิบหาย
ค่ำคืนนี้ ฉันจะเป็นเช่น
ค่ำคืนนี้ยังมี
ยังมีดวงด
ไร
ดวงดาว
าว
คือก็ไม่ได้ฟังเพลงเพื่อชีวิตบ่อยขนาดนั้นนะแต่แม่งจำได้ <laughs> ไม่เข้าใจเลยเอง เอามา
เอาลองเอาแคปมาไหมแคปอีกแล้วกูอีกแล้วเหรอ <laughs> แคปบอกกูอีกแล้วเหรอ
เอาเอามะม่วงกับนั้นไหม
เอามากี่ทีก็คือโบกมือให้กันตลอดเลย
ใครอ่ะทำ
น้ำตาไหลไม่หยุดเลย
ทำไม
น้องน้องหมึกน้องหมึกจะกินทอง
ฮาว ทองจริงๆ เนี่ย
No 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 ส่งบอลมาสิที่รัก
ส่งมานะเฟ้ย
ส่งบอลมาสิที่รักบอลอยู่ทางคุณนะที่รัก
เหมือนมันล้อเลียนอะแห่แห่แห่
กูจะไม่ส่งให้บอลให้มึงก็เพราะอย่างนี้แหละไอ้แคป
แห่ ตีมาดิตีมาดิแน่จริง
<laughs> โอ้ย
ลาก่อน เอส แอล
ลาก่อน เลิกโบกมือให้ฉันสักที
แกก็เลิกก่อนสิป่ะมึงก็โบกมือเหมือนกัน
ไปเล่นน้ำกันเถอะพวกเรา เข้าฤดูฝนแล้วทำไมมันยังร้อนอยู่เพราะนายหรือเปล่าอ่ะ
ช่วยไม่โทษกูสักครั้งจะได้ไหม อากาศร้อนมันไม่ได้มีปัญหากับฉันสักเท่าไหร่หรอกนะ
ไอ้ความหนาวไม่ได้มีปัญหากับฉันสักเท่าไหร่เปลี่ยนจากความหนาวเป็นความร้อน
เฮ้ย ได้ข่าวว่าช่วงนี้รับจ็อบร้องเพลงอะนายอะ
เอ้ยคนมันมีคนมันเสียงดีก็เป็นอย่างนี้แหละเพื่อน
โอ้ย โด่งดังแล้วอย่าลืมกันบ้างนะ
กูไม่รู้จักมึง
โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวนะเพื่อน
เฮ้ยใครเพื่อนมึงกูเป็นซุปตาเว้ยกูซุปตา ไม่รู้จักมึงหรอกนะไอ้ผู้หญิงหัวครีมครีมข้างหลังกูไม่รู้จัก
โอ้โห <laughs> นี่คิมโลเขาว่าเธอแหละ
อ๋อเหรอฉันไม่ได้ยินอะไรเลยว่าจะอยู่ข้างบน
<laughs> ลงมาเล่นน้ำด้วยกันสิน้องครีมโล
มันน่าจะมีให้คุกกี้ลงไปเล่นน้ำเนาะ
มันเล่นไม่ได้นอกจากแอเรียล
อ้าวเย็นสดชื่น
ตื้อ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 
แคบเหลือเกิน
เซบาสเตียน
ไม่กูไม่น่าใช่
<laughs> เซบาสเตียน
เซบาสเตียนต้องเป็นกุ้งปูนาไอ้ต้องเป็นปูนาเป็นกุ้ง
ปูนา
ต้องเป็นปูนาละหาก
ไอ้เหี้ยเอ้ยน้ำจิ้มซีฟู้ดต้องเข้าละ
ดีนะไม่มีฟาวเดอร์มาด้วย
เอาเด้อ
เจ๊แกจะมาล่าปลาหรือเปล่า
โอ้เจ๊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 มาทำไมอ่ะ
แค่พูดธุระมาก็พอ
เจ๊อย่ามายิงแอเรียลนะ
อ่ะเราเหนื่อยแล้วเราขึ้นมาพักบนนี้ดีกว่า
เออคุณผู้หญิงครับสนใจจะเอาอะไรทานอะไรดีครับ
ฉันขอเป็นคัพเค้กแล้วกันค่ะฉันมาเมืองมนุษย์ฉันไม่ได้ทานอาหารมนุษย์เลยค่ะ
เออบนโต๊ะนี่มันก็คัพเค้กนะครับเชิญเลือกหยิบได้เลย
อ่ะตรงนั้นมีครัวซองด้วยนะคะข้างๆคุณนะคะ
อ้าวกูนึกว่าคัพเค้ก
ครัวซองโว้ย <laughs> นี่กูเป็นอยู่ในน้ำมานานกว่ามึงแล้วเนี่ย
แหม เอองั้นเชิญหยิบได้เลยครับ
อร่อยมากเลยค่ะแค้นคอเหมือนกันนะคะเนี่ย
คุณ เออข้างๆไม่มีน้ำเลยนะคะมีแต่เยลลี่ <laughs> ไม่ทราบว่าคุณคงจะไม่หยิบช้อนมาหวีผมใช่ไหมครับ
<laughs>
ตำนาน
ช้อนส้อมค่ะฉันเอาช้อนมาหวีผมได้หนึ่งคะ
เออ
คุณใช้อะไรคิดคะ <laughs> ช้อนมาหวีผมได้หนึ่งคะ
กูว่าเด็ก
เออคุณพกลูกมาด้วยเหรอคะข้างๆฉันนะคะ
เออผมไม่ใช่มังกรครับผมเป็นปีศาจ <laughs> ผมไม่ใช่มังกร
พ่อลูกอ่อนเหรอคะ อ๋ออ๋อฉันสับสนกับคุณที่เป็นแก้วมังกรนะคะ
<laughs> ผมผมไม่ใช่มังกรให้ตายเถอะ
แต่ภูเขาบนหัวคุณนั้นมัน
ผมเป็นเจ้านรกนะครับเพื่อน
ถึงว่าแหละแถวนี้ทำไมร้อนๆ มากินข้าวกับคุณรู้สึกมีความสุขมากค่ะ
จริงเหรอครับ ไม่ได้ทอแหลใช่ไหมครับ
<laughs>
อ่า ไม่ทราบว่าคุณผู้หญิงมีแฟนหรือยังครับ
อ๋อ ฉันมีแฟนเป็นเจ้าชายนะคะ
ลูกคุณเออสวยไหมครับ
น่ารักน่าชังค่ะ
<laughs> น้องชื่ออะไรนะ
เมโลดี้ค่ะ
อืม
ผมสีดำไม่เหมือนฉันเลยค่ะ <chuckles> เหมือนพ่อเขานะคะ
เออแล้วคุณเอ่อไม่กลับบ้านไปหาสามีนะครับทำไมคุณถึงได้มาดินเนอร์รับเอ่อรับตกลงทานข้าวกับผมครับ
อ๋อ พอดีว่าฉันอยากจะเปิดประสบการณ์ใหม่นะคะ
มาเดทกับปีศาจอะไรครับ
<laughs>
คุณไม่ลองไปถามคุณเบลเหรอครับ
<chuckles> เมื่อกี้เห็นแฟนเขาไปตีกลองด้วยนะคะ
อ๋อ ผมก็เห็นคุณไปเล่นคีย์บอร์ดอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะกูก็ดึงมันขึ้นไป
โอ๊ย
อืม สรุปนี่เป็นคลิปเลมอนเนดหรือมันคลิปไข่เนี่ย
<chuckles>
<laughs> วันเนี้ย
เลมอนเนด เลมอนเนดอยู่ไหนวะ
เลมอนเนดเธอไม่สนใจจะไปแต่งเพลงใหม่กับฉันนะ
มึงเป็นใครอะไร
กูนั่นสิ
<chuckles>
อ่ะ กูเป็นพี่เสกแล้วกันอ่ะ
เออ ช่วงนี้ไม่มีไอเดียอะไรเลย
แต่ว่ายังเห็นดีดกีตาร์ทุกวันเลย ไอ้ตุ้ยเบสทุกวันเลยนะ
ใช่อะ เพราะว่ามันเท่อะ
แล้วเอ่อ น้องแป้ง <laughs> ขออนุญาตนะคะ จำชื่อน้องไม่ได้ เออแล้วมีโปรเจกต์ใหม่ไหมช่วงนี้
กูกูเหรอ อ้าว ช่วงนี้เหรอคะ
<laughs>
ช่วงนี้ก็เอ่อมีออกอีเวนต์บ้างนะคะ
โอ้ช่วงนี้รู้สึกว่าจะพุ่งแรงเหมือนกันนะฮะ ทั้งเพลงทั้งอะไรหลายๆอย่าง อืม
ใช่ค่ะ
และไอ้ข้างๆนี่ใคร ผู้จัดการใครแหละหืม
<chuckles> ฉันนึกว่าเป็นผู้จัดงานที่ไหนซะอีก
เออไม่ได้มีตังค์ขนาดนั้นผู้จัดงานน่าจะเป็นหัวแดงๆนั่น <laughs> ก็ดูน่าสนใจดีนะ
โอ้ย
เคยได้ร่วมวงกับเขาครั้งหนึ่ง แล้วก็ได้พบว่าเสียงของเขาค่อนข้างเหิน พอสมควร
<chuckles> เขาร้องเพลงแนวไหนเหรอคะ
บางทีก็เพื่อชีวิตเดี๋ยวก็ป๊อปเดี๋ยวก็จำไม่ได้ เนื้อมันไม่เคยร้องเพลงจบเลย
โอ๊ย เป็นเอกลักษณ์ดีนะคะ
สุดๆไปเลย ไป กูร้อนละ
แยกย้าย ดังแล้วแยกวงแล้วสี่คนเออสามคนนี้
อืมนายสนใจทำเพลงกับฉันไหม
ฉันจะเล่นตู้คีบตุ๊กตา <chuckles> คีบสิ
<laughs>
อ้าว ไม่ อารมณ์ศิลปินนี่มันเข้าใจยากจริงนะ ประมาณนี้นะทุกคน
นานที่สุดไม่ได้เลมอนเนดสักที เอส แอล ขอบใจนะเลมอนเนดที่อย่างน้อยเธอก็โผล่มา แม้จะไม่ได้ยินบทพูดแล้วก็ตาม <laughs> แล้วมึงเดิน moonwalk ใส่กูด้วย
บอกลาซิเลมอนเนด
<laughs> ไปครับ